แต่เป็นการรู้ที่ สัมผัสกับของจริง ของจริงที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นนี่แหละฟ้าแลบรู้ฟ้าแลบจบ ฟ้าร้องรู้ฟ้าร้องจบ กลัวรู้กลัวจบเคลื่อนไหวรู้เคลื่อนไหวจบง่วงรู้ง่วงจบคิดรู้คิดจบ เป็นการฝึกรู้สั้นๆแล้วปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านปล่อยผ่านเพื่อทำให้จิตมันคล่องตัวก่อน ไม่งั้นจิตเราจะชอบเหนอะหนะเหนอะหนะด้วยความคิด นะ เหนอะหนะด้วยการยึดถืออารมณ์เอานั่นเอานี่เอานู่นนะหรือบางทีเราฝึกแล้วเราไปต่อสู้ กับภาวะภายในใจเราเอง นะไม่ปล่อยมันผ่าน คือต่อสู้มันอันนี้คิดไม่ดีก็จะต่อสู้มันไม่ให้มันคิดคิดดีๆก็เพลิดเพลินเพลิดเพลิน มันจะมีสองอย่างเผลอเพลินเผลอเพ่ง นะ เผลอเพลินเผลอเพ่งแต่ปัจจัยในการรู้สั้นๆเนี่ยจะฝึกในการฝึกให้รู้ผ่านก่อน พอรู้ผ่านมากเข้ามากเข้าต่อไปปุ๊บ ตัวรู้ที่มันมั่นคงก็เริ่มให้มันเกิดการได้เรียนรู้ เกิดการเรียนรู้ความไม่แน่นอนของภาวะต่างๆเนี่ยคือขั้นตอนที่3นี่คือการ ทำให้ฝึกตัวรู้เนี่ยตัวรู้นี่ให้เกิดการได้เรียนรู้ รู้สึกตัวอย่างเดียวไม่พอนะ รู้สึกตัวเนี่ยต้องเกิดภาวะของการเรียนรู้ไปด้วยรู้สึกตัวเป็นสติ การเรียนรู้เป็นสัมปชัญญะ สัมปชัญญะแปลว่าเรียนรู้ เรียนรู้ฝึกที่จะเรียนรู้ พอจนขั้นที่3ปุ๊บเมื่อภาวะรู้มั่นคงตั้งมั่นเข้านะมันสามารถที่จะเริ่มที่จะมีสมาธิมากขึ้นก็จะเรียนรู้ไปได้ฉะนั้นภายใน3วันเนี่ย วันแรก ควรเป็นข้อสอบเรื่องนี้ก่อน มาทำความเข้าใจต่อสอบความเข้าใจว่าคุณรู้ที่คุณภาวนาคุณนะ คุณรู้กับมันจริงไหม หรือคุณยังสงสัยว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงเนี่ยตัวแรกเนี่ยต้องทำความเข้าใจอันนี้ให้ชัดเจนว่าตัวรู้เป็นอย่างนี้นะ แล้วมันต่างจากสิ่งอื่นได้ยังไงเนี่ย คือการบ้านวันแรกเนี่ยคุณต้องทำตรงนี้ให้เข้าใจก่อน แล้วขั้นที่สองคือ วันที่สองคือรู้แล้วปล่อยผ่านให้ได้ไม่ต้องแช่ อาจจะเป็นการเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆไม่ได้ไม่ทนกับอะไรไม่ได้ทนนะแต่ก็ไม่ได้ตามแต่ก่อนเปลี่ยนนี่ให้หัดรู้ก่อนว่าอันนี้เกิดแล้วนะหายไปเนี่ยให้เกิดการวันที่สองคือช่วงที่สองให้หัดรู้แบบนี้ นะให้หัดรู้แบบฝึกรู้ผ่านก่อนรู้ผ่านก่อนรู้ผ่านก่อนให้ได้ พอวันที่3รู้สึกว่ามันผ่านบ่อยเข้าบ่อยเข้านิวรณ์มันเริ่มสงบลงความคิดทั้งหลายอดีตอนาคตทั้งหลายเริ่มสงบลงเราด้วยเราไม่เติมด้วยโทรศัพท์ ไม่เติมด้วยการพูดคุยไม่เติมด้วยการไปสนใจคนอื่น หัดอะไรเกิดขึ้นมาหัดผ่านโดยการรักษาศีลห้ามกาย กับห้ามวาจาอย่าไปยุ่งกัน นะอย่าไปยุ่งกันอ้าวใครจะทำอะไรทำฉันแค่รู้พอหัดไปก่อน แต่ฉันทำอะไรหน้าที่ฉันต้องทำอะไรฉันก็ทำตามหน้าที่ของฉัน นะให้มันถูกเนี่ย อันเนี้ย มันจะเป็นขั้นตอนที่2ของขั้นตอนที่3ก็เอาอะไรนี้ต้องฝึกแล้วฝึกขั้นตอนที่3อาจจะต้องนั่งนิ่งนั่งอยู่ท่าเดียวก็ได้หรือเดินท่าเดียวก็ได้ เพื่อจะให้มันได้ตั้งมั่นในการจะเรียนรู้ภาวะนั้นไม่หนีไม่สู้แต่จะเรียนรู้จนเห็นสภาวะเหล่านั้นมันเกิดขึ้นและสลายตัวเกิดขึ้นและสลายตัวก็ได้ นี่กระบวนการนี้ที่3เราจะแบ่งเป็น3เคสอย่างเงี้ย ในการศึกษาคอร์สนี้3วันนี้นะดังนั้นช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงต้องทำความเข้าใจอันนี้ให้ดีก่อน นะ เป็นช่วงเบื้องต้นเนี่ย ต้องตรวจสอบกันให้เข้าใจอย่างสงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไรได้ให้ถาม ให้มันชัดเจนตรงนี้ก่อน นะมันจะได้ก้าวไปช่วงที่2ช่วงที่3ได้ พอช่วงที่3เนี่ยจะเป็นช่วงของการอาจจะบี้กันสุดๆเลยนะ <laughs> คือ ไม่แก้ไขอะไรทั้งสิ้นเลย จะให้ทุกสิ่งมันทำหน้าที่ของมันแต่เราก็จะฝึกรู้ของเราอย่างรู้ผ่านไปผ่านไปผ่านไปไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นมีแต่การคำว่าทำหมายว่าอาจจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่อย่างนั้นแหละแล้วดูมันสิ ก็เดินเผามันนะหรือไม่ก็สร้างจังหวะนั่งเผามันเนี่ยเอา มันจะเบื่อจะเซ็งจะอึดอัดจะขัดเคืองจะไม่พอใจอะไรก็ช่าง ใส่มันให้มันจบในอาสนะเนี้ยให้มันจบอยู่แบบเนี้ย ให้มันจบไปมันจะได้เรียนรู้ภาวะนั้นอย่าง ไม่ต่อสู้ แล้วก็ไม่คล้อยตาม นะไม่ปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น นี่พอจะทำกันได้ไหม3เคสอย่างเงี้ย เคสแรกต้องเข้าใจตัวมันให้ได้ก่อน เคสที่2เมื่อเข้าใจแล้วเอามาฝึก ฝึกรู้สั้นๆแล้วก็ปล่อยผ่านสั้นๆแล้วก็ปล่อยผ่านอย่ารู้ยาว เคสที่3เอาละทีนี้ ตรงๆเลยไม่หนีไม่สู้ไม่อยู่ไม่ถอย <laughs> เรียนรู้มันอย่างเงี้ย ถ้าได้สัก3เคสตรงนี้ปุ๊บกลับไปเนี่ยคุณจะรู้จักวิธีแล้ว จะฝึกจะแบบไหนฝึกแบบนี้ฝึกแบบนี้ฝึกแบบนี้ มันจะได้เป็นกระบวนการ นะ เราจะปูไว้ว่าเอาเราจะเรียนกันตามนี้นะ วันนี้คือวันนี้เริ่มต้นหรือยังเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่9 9 10 11 12เฮ้ยวันที่9นี่วันสตาร์ทเฉยๆ10 11 12 12เลิกตอนเย็นใช่ไหม ฮะ 16 นาฬิกาใช่ไหมตอนเย็นโอเคก็จะมีวันนี้โอเควันนี้เราจะต้องให้ข้อมูลกันให้ชัดเจนก่อน วันนี้จะให้ข้อมูลให้ชัดเจนก่อน เดี๋ยวเราจะให้ จันทราเชน เอาไปทีละกลุ่มเนาะ ใช่ไหมไปถามแล้วก็จี้กันให้มันเข้าใจไปเลย ทีละกลุ่ม เราแบ่งกลุ่มไปแล้วใช่ไหม ไหนว่ากลุ่มละห้าละห้าละห้า เอากลุ่มละแถวได้ไหมไหวไหม ฮะ ได้ไหมไปเอาไปสักแถวนึงไปเลยแล้วก็ขึ้นไปถามเนี่ยแล้วพอแถวนี้ลงมาปุ๊บเดี๋ยวจะส่งแถวสองที่สองไป
แล้วอาจารย์
ผมก็คุยอยู่ทางนี้
อ๋อหมายถึงให้อาจารย์ไปให้อารมณ์นะครับ
ฮะ <laughs> ผมว่าเราเชิญเขาไปแจ้งและแยงดีไหม
ไปด้วยกันก็ได้
ไปด้วยกันก็ได้แล้วทางนี้ล่ะ
อ๋อให้อาจารย์เอฟก่อน
อ้าวงั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะเอาทีละแถว ทีละแถว ขึ้นไปตรวจสอบกัน นะทีละแถวเลยเอาแถวนี้ไป ก่อนพอแถวนี้ลงมาแถวที่สองไป แถวที่สามพอแถวที่สองลงมาก็แถวไล่ๆลงไปเรื่อยๆนะคุณเอฟคุณต้องมาอยู่นี่ คุณบางคนจะปล่อยนักปฏิบัติ นะที่อยู่ตรงนี้ก็คือว่าเปลี่ยน ไปเรื่อยๆอาจจะ เปลี่ยนเป็นเดินจงกรมบางช่วงแล้วแต่คุณเอฟนะ เพราะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนผมจะเอาไปกับอาจารย์ราเชนจะไปแบ่งกันคนละกลุ่ม แล้วใครสนใจตอนเนี้ยเราจะทำประเด็นแรกก่อนให้เข้าใจให้ชัดเจน แยกแยะให้ชัดเจนอธิบายให้ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะ จับมันได้ นะ อันนี้มีแถวผู้ชาย แถวแรกเอาผู้ชายก่อนกราบพระลุกไป อาจารย์ราเชนพาไป ถ้าผู้ชายแค่5 คนเองอ่ะ มันน้อยจัง